สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ดาราสาวถูกจวบยับหลังประกาศไม่ขอยุ่งเกี่ยวพ่อ งานนี้เกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนัก หลังจากที่ดาราสาวอย่างเบสรักวนีคำสิงห์และน้องชายโบ๊ทภูวรักษ์ได้ออกมาพูดผ่านรายการแฉ ว่าต่อจากนี้หากพ่อไปสร้างเรื่องใหม่ขึ้นอีก จะขอไม่ยุ่งแล้ว เพราะหนูเหนื่อย หลังจากนั้นก็ได้มีกระแสต่างๆ เข้ามาอย่างมากมายไม่หยุดทั้งเข้าใจในเบสรักวนีที่ทำงานหาเงินอย่างหนัก และทุ่มเทเพื่อครอบครัวมาโดยตลอด อีกทั้งยังมีอีกกระแสจากชาวเน็ตหลายๆ คน ที่เข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์แรงว่า เธออกตัญญู เนรคุณ ผู้มีพระคุณ เช่นพวกเมิงไปหาดูวิดีโอที่พ่อเมิง โดนหมัดเพื่อแลกเงินมาเลี้ยงดู พวกเมิงให้รอดมาถึงทุกวันนี้ พ่อผู้ให้กำเนิด ก็ควรจะตอบแทนคุณ เนรคุณ พ่อแม่ไม่มีวันเจริญ เป็นต้น ต่อมาเบส รักวนี ก็ได้โพสต์ภาพตนเองลงบนโซเชียลส่วนตัว พร้อมใส่เพลง ยิ้ม ของโอ๊ตปราโมทย์ที่ร้องกับป๊อป ปองกูล ทำเอาหลายๆ คนในวงการแห่เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม โดยมีคอมเมนต์ว่า เพลงเศร้าเกินน้อง สวยมากน้อง กอดกอดนะ เก่งมากๆแล้ว น้องชายหล่อ เป็นต้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ